สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับบ้านแสนสุขอีกแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นบ้านเกมนี้เนี่ยสามารถเราสามารถจัดบ้านเองได้เลยนะคะ นี่ก็คือบ้านนะคะ ห้องรับแขกนี่ นี่คือบ้านตุ๊กตานะคะ เป็นบ้านของเล่นนะคะ นี่ในนี้นะคะมีชุดนางเงือกด้วย นี่ในนี้มีสลามนะคะ เอ๊ะสลามเราอยู่ตรงนี้นะเอาสลามออกมาจากกระปุกก็ได้นะคะ เอาเก็บที่เดิมนะคะ นี่ระบายสีวาดรูปเล่นอะไรได้นะ บ้านหลังนี้เราก็สร้างเองนะคะ เปิดโทรทัศน์ดูข่าวได้แต่ไม่ดูดีกว่า นี่จะเป็นชั้นวางเสื้อผ้านะคะ กระเป๋าอะไรอย่างนี้ นี่คือสเก็ตบอร์ดนะคะ แล้วก็พัดลมเปิดได้ แต่หยุดเถอะ นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ นี่ตู้เย็น นี่ นี่ห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ เราตั้งชื่อคนนี้นะคะ ให้ชื่อว่า เอิญ เอิญ คนนี้ชื่อเอิญ คนนี้ชื่อพลอย คนนี้ก็ชื่อโบนะคะ โบเป็นพี่โตสุดนะคะ แล้วก็รองลงมาคนกลางนะคะ เป็น เป็นคนนี้ชื่ออะไร ชื่อพลอย โบ พลอย คนสุดท้ายชื่อเอิญค่ะ แต่เราต้องมีคุณพ่อกับคุณแม่มานะ คุณพ่อกับคุณแม่ นี่ค่ะ คุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยจะเป็นคนนี้นะคะ อ่า แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไปทำงานก็แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราให้สองคนนี้นะคะ ไป ไปหาอะไรกินด้านนอกดีกว่า งั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลยละกันค่ะ Let's go ณ เมืองใหญ่ นี่พี่โบ พี่โบจะพาหนูมานี่ทำไมอ่ะ นั่นนะสิ อ๋อ ก็พี่จะพาพวกเรามาหาอะไรกินไง ตามมาตามมาตามมา อ้าว นี่แม่ยังไม่มาเปิดร้านแล้วเหรอเนี่ย นี่ เออคุณคะ คนที่เขาเป็นเจ้าของร้านนี้ เมื่อไหร่เขาจะมาหรอคะ โหแม่ ทำไมมาสายจังล่ะ ลูกค้ารอแล้วนะ เออ เดี๋ยวฉันขายแทนให้ก็ได้ค่ะ เอาอะไรดีคะ ฉันเอาโดนัทสีฟ้านะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ วันหลังก็เร็วๆหน่อยนะคะ ฉันรอนาน ไปที่รัก เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกิน ข้าวได้แล้วนะคะคุณลูกค้า นี่ไงข้าวที่ผมสั่งเอาไว้ มาเร็วคุณ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฉันมาจ่ายตังค์ทีหลังนะ เนี่ยนั่งแค่ตรงนี้เองเนี่ยแหละ อ๋อได้ค่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ ก็รอแม่มาสิ ดูสิลูกค้ามารอแล้ว แม่ไม่มาทำงานสักที พี่ คนที่นั่งโต๊ะตรงนั้นน่ะ ใช่แม่หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย เหมือนแม่เลย แม่ นี่แม่มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ แล้วนี่ แล้วนี่เด็ก เออ ลูกใครเหรอคะ อ๋อ ลูกเพื่อนแม่เอง ลูกเพื่อนแม่เขาฝากเลี้ยงนะจ๊ะ โอ้โหแม่ ลูกค้าน่ะมารอแล้วนะ งั้นพวกหนูช่วยเลี้ยงเด็กคนนี้ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวแม่ไปขายของก่อนละกัน เอาแม่ อืม ช่วยแม่เลี้ยงหน่อย ไหน มาหาพี่เอิญสิมา ไปไปเดี๋ยวเราแบ่งหน้าที่กันดีไหมว่าเราจะเลี้ยงเด็กยังไง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำอาหารให้เด็กกิน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนอาบน้ำให้เด็กเอง งั้นเดี๋ยวหนูเป็นคน เอ่อ พาเด็กเข้านอนเลยละกันนะคะ โอเค แต่ว่ากว่าจะทำให้เด็กนอนได้เนี่ย มันยากนะ ทำเป็นหรือไงฮะเอิญ โห ก็ดูพี่พลอยกับพี่โบสิ ทำแต่สิ่งง่ายๆ ปล่อยให้หนูทำแต่อะไรยากๆเนี่ย น่ะ งั้นเดี๋ยวพวกหนูไปก่อนนะคะ คุณแม่ตั้งใจขายไปนะคะ อย่าแอบอู้เชียวล่ะ จ้า และโบพลอยแล้วก็เอิญก็กลับมาที่บ้าน อ่าอ่ะพาน้องไปนั่งเล่นแถวๆโซฟาก่อน เดี๋ยวฉันเปิดโทรทัศน์นะ เดี๋ยวหนูนั่งด้วย มาเด็กน้อยมานั่งด้วยกัน นี่เอาบ้านตุ๊กตาให้น้องเขาเล่นดีไหม นี่ตุ๊กตา นี่ เดี๋ยว ขอไปเล่นสเก็ตบอร์ดนะ มานี่เลยเหี่ยวอู้งานนะ ไปนั่งนู่น อืม ก็ได้เล่นสลามแล้วกันนะ อืม สนุกจริงๆ เดี๋ยวพี่จะลองไปติดต่อกับบ้านพี่เลี้ยงเด็ก โอเคไหม โห ไปติดต่อทำไมอะ ติดต่อแล้วเขาจะเลี้ยงให้หรอ บ้านเพื่อนพี่อะ เขาอะรับเลี้ยงเด็ก พี่ว่าเดี๋ยวพี่จะลองไปถามดูไหม โห พี่คิดว่าจะไม่เลี้ยงน้องคนนี้เขาแล้วหรือไง พวกเธอจะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วยไง งั้นตกลง แหม งั้นพาน้องเขาไปนอนก่อนไป น้อง เดี๋ยวนอน เออ แล้วจะให้เขานอนเตียงไหนอะคะ ก็ให้น้องเขาเลือกแหละ น้องเขายังพูดไม่ได้เลยค่ะ ก็ให้นอนเตียงเอิญก็แล้วกันนะ ฮะ ให้นอนเตียงหนู ชั้นบนเนี่ยนะคะ เขาจะตกไหมเนี่ย โอ้ย พลอยไม่รู้ละ พลอยหลับแล้วนะ แหมพี่พลอย ไม่ช่วยกัน แถมยังมาหลับ เฝ้าน้องเขาเอาไว้นะ หนูขอนอนเตียงพี่ได้ไหมอะ ไม่ได้ไม่ได้ เฝ้าเอาไว้นะ ปลุกพลอยขึ้นมาช่วยด้วยกันด้วยนั่นแหละ พลอย พี่โทรศัพท์ไปถามเพื่อนพี่ก่อน ดีๆนะเราอะ ค่ะ เอ๊ะ พี่ว่า เดี๋ยวพี่จะลองโทรแล้วก็พาไปเลย ถ้าเกิด เขาอนุญาตนะ พี่ก็ไปโทรเถอะนะ สวัสดีจ้า เออ กิฟ คือแม่ฉันอะไม่เอาลูกของเพื่อนบ้านมาเลี้ยงอะ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนแม่ฉันอะ แต่ว่าแม่ฉันไม่ว่างต้องขายของอะ แล้วเขาเอาเด็กคนนั้นอะมาให้ฉันเลี้ยง พวกฉันอะเลี้ยงกันไม่ไหว ก็เลยจะเอาไปฝากแกอะได้ไหมอะ ได้อยู่แล้วแหละ เอามาเหอะ แกก็รู้นี่ว่าฉันชอบเด็ก รีบๆพามาเลยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกัน เป็นไงมั่งอะพี่โบ อ๋อ เพื่อนพี่เขาบอกว่าได้อะ งั้นเดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะ เย่เย่อะเดี๋ยวไปหลับต่อที่อื่นนะ พี่พลอย พี่พลอย โอ้ยเอิญจะมาปลุกทำไมเนี่ย เฝ้าบ้านด้วยนะ อ้าว พี่โบเพื่อนพี่จะเลี้ยงเด็กคนนี้จริงๆเหรอ ใช่ ไป เดี๋ยวเราไปบ้านคนเพื่อนพี่กันเลย นี่ฉันมาแล้ว อ๋อ สวัสดี ไม่ได้เจอกันนาน โอ้โห นี่ไงเด็ก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเธออะ ใช่ ก็ไม่ได้เจอกันนาน เธอก็ยังติดเกมเหมือนเดิม แหม ไม่เท่าไหร่หรอกนะ เธอก็รู้นี่ว่าฉันชอบเล่นเกม วางก่อนก็ได้ จ้า ว่าแต่น้องคนนี้เขาชื่ออะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะแม่ฉันก็ไม่ได้บอก งั้นฉันขอนั่งหน่อยนะ เป็นพี่เลี้ยงเด็ก ไม่เหนื่อยหรอคะพี่กิฟต์ ไม่เหนื่อยหรอก ว่าแต่เท่าไหร่อะค่าเลี้ยงเด็กอะ ไม่เท่าไหร่หรอก เพื่อนกัน วันเดียวใช่ไหม ฉันคิดปกติ วันละร้อย วันนี้ ฟรีไม่คิดตังค์ จริงเหรอคะ พี่กิฟต์เนี่ย เลี้ยงเด็ก แล้วเดี๋ยวนะ ที่หัวพี่กิฟต์จะแปะที่ปิดแผลทำไมอะคะ ก็ เด็กเขากำลังนอนอยู่แต่เกือบตกน่ะ พี่เลยรีบวิ่งไป แต่ไปสะดุดกับบันไดอะสิ ก็เลยล้มหัวฟาดกับบันไดเนี่ยแหละ โชคดีแค่ถลอก แหมระวังหน่อยสิ เราเพิ่งปลุกน้องเขามา น้องเขายังนอนไม่เต็มอิ่มเลย อืม เอาตุ๊กตากลับไปก่อน เดี๋ยวฉันเลี้ยงน้องเขาเอง อืม ชุดนี้ดีไหมนะ ไม่ ชุดนี้ดีไหม อืม น้องเขานอนชุดนี้เลยก็ได้นี่ อืม พวกเธอกลับไปเถอะนะ หรือจะมาเล่นเกมกับฉันล่ะ เออ พวกหนูคงไม่ว่างหรอกอะค่ะ งั้นกลับกันเลย น่าจะดีกว่า อ๋อ โอเคค่ะ กลับเลยละกันเนาะ โอเค โอเคแหม พอพาน้องเขาไปส่งแล้วเนี่ย ชวนพวกหนูมาดูหนังเลยนะ โอ้ย ง่วง เดี๋ยวก่อนนะคะ จะรับป๊อปคอร์นหรือน้ำด้วยไหมคะ อืม ถาม คนที่หัวชมพูเข้มเลยค่ะ ฉันไม่มีตังค์ อืม แถวไหนดีนะเนี่ย อืม พี่เรานั่งแถวไหนอะ เออ เอาป๊อปคอร์นหนึ่งอันค่ะ นี่ค่ะ เอาแถวไหนดีคะ แถว แถวล่าง แถวกลางหรือแถวบนคะ เอากลางก็แล้วกันค่ะ ไป หรือจะเอาเป็นโต๊ะก็ได้นะคะ หนูนั่งด้วย เฮ้ยฉันนั่งล่างดีกว่า ดีกว่าตั้งเยอะ เออ โอ้โหห่วยแตกมาก อืมอืม เจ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  เงียบณป่าแห่งหนึ่ง เออนี่จะถอดหมวกทำไมอะ เออ เปลี่ยนเป็นร้องเพลง น่าจะดีกว่านะ ลาลาลาเซมานาลา ซาลาซา และนี่ก็คือเมืองแห่งหนึ่ง เจ้าหญิงยุคเกราะ ก็กำลังตามหาเจ้าปีศาจ จนเจอ และเขาก็ได้มา ที่ยานอวกาศแล้วก็มา ที่เอ่อ ป่าธรรมดาธรรมดา โอ้ยห่วยแตกคนแสดงก็ห่วยแตกฉากอะไรก็ไม่รู้ก็ห่วยแตกไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย นี่เธอเธอแสดงเรื่องอะไรของเธออะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย เออขอโทษด้วยนะคะ พอพอกันสักทีเถอะโรงหนังเนี่ยกลับบ้านกันดีกว่า ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมโปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ